สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพวกผม Poon Siemen อีกเช่นเคย กับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลุช Lost Story นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงแคมเปญเนื้อเรื่อง อาร์ ทู บทที่ ห้า ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันนะ ซึ่งจะเป็นบทสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว แล้วบทใหม่บทที่ หก เนี่ย ก็จะขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ใช่ว่าบทสุดท้ายของเกมนี้นะ แค่บอกว่าบทสุดท้ายของปีนี้เท่านั้นนะฮะ ส่วนรายละเอียดว่าเดือนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอ Official เขาประกาศอีกทีนึง ซึ่งผมก็พอจะคาดเดาได้จาก pattern ปีที่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีการแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนาะ อย่างเช่น อ่า ใน ในเดือนที่แล้วเนี่ย มันมีอากิโตะบทที่หนึ่งใช่ไหม ในเดือนนี้ ไอเดือนธันวาคมเนี่ย อาจจะมีอากิโตะบทที่สองแทรกมาตอนไหนก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ เราก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าในแคมเปญในเรื่อง อาร์ ทู บทที่ห้า มีอะไรกันบ้างแบบชิวๆนะครับ เพราะว่าตู้นี้ผมไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะ โอเค อ่า จริงๆเพชรไม่เหลือแล้วล่ะ เพราะว่าผมไปสุ่มตู้ limit รายวันเนาะ ตู้ limit รายวันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดอะ ซึ่งผมโพสต์ลงในกลุ่มไปแล้ว เดี๋ยวลงรูปว่ามีตู้อะไรบ้าง แต่ตู้ที่ผมกดไปส่วนใหญ่อะนะ ก็จะเป็นตู้วันที่ อ่า วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ ยี่สิบเก้า เออ วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ใช่ วันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นตู้ปีใหม่ ไม่ใช่ตู้ปีใหม่ดิ ตู้ครบรอบเกมหนึ่งปี ตู้คาเรอินเดียกับซีโร่คังเอโร่อะ คือผมจะหาตัวคาเรอินเดียกับตัวซีโร่คังเอโร่ไง เออ แล้วปรากฏว่าผมพังเพชรไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ไม่เป็นไร ไอ้ตู้นี้มันจะ rerun ใหม่ตอนวันที่ วันที่เก้าหรือวันที่สิบนี่แหละ เออ ประมาณนี้ เออ น่าจะประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ ไอ้ตู้เนื้อเรื่องอ่ะ มันไม่ได้น่าสุ่มขนาดนั้นสำหรับผมอะนะ แต่คนที่เล่น อ่า ขุมกำลังวิทเนียเนี่ย อาจจะต้องสุ่มหาอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแคมเปญเนื้อเรื่องมีอะไรกันบ้างเนาะ แคมเปญเนื้อเรื่องเนี่ยก็เหมือนที่ผ่านมา มันมี login bonus แจกเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแบบหั่นซอยนะครับ คือมันไม่ได้มาเป็นก้อนนะ มาแบบวันแรกสองร้อยเพชรจนถึงวันที่หก แล้ววันที่เจ็ดเนี่ย ก็จะได้สามร้อยเพชรอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีภารกิจแคมเปญ ภารกิจแคมเปญก็อย่างเช่นพวกที่เล่นด่านเนื้อเรื่องให้ครบ เล่นด่าน battle ให้ครบ เพื่อเอาเพชร หนึ่งพัน เพชร กล่องคิดสีฟ้า จี้สีดาวนะครับ ก็จะประมาณนี้ เล่นด่านเนื้อเรื่องโดยใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว ก็จะเป็นพวกแบบ เวลาเราเล่นด่านเนื้อเรื่องอ่ะ มันเปลือง stamina ใช่ไหม เพราะว่ามันส่วนใหญ่อะด่านเนื้อเรื่องใน patch ปัจจุบันนะ ก็กิน stamina เกือบสามสิบ สามสิบ point แล้ว แต่ว่าในกรณีที่มีแคมเปญเนี้ยมันก็จะช่วย stamina ใช้น้อยลง เออ ไอคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยก็จะได้อภิสิทธิ์ในส่วนนี้ด้วยนะ เพราะว่า ด่านในเรื่องในช่วงแรกมันกิน stamina น้อย เออ แต่ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคนมาเล่นใหม่ มาเล่นตู้ในวันตู้ในตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าตู้บทที่ห้ามัน มันไม่น่าสุ่มขนาดนั้นนะนะ สำหรับผม ยกเว้นแต่จะไปสุ่มตู้ limit รายวันแทนเลยแบบเนี้ย เออ ซึ่งตู้ limit รายวันที่ผมว่าน่าสุ่มสุดก็เลยไปแล้วด้วย ก็คือตู้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค มีอะไรอีกไหม อ่า มีด่าน Astra Battle ด่าน Astra Battle มันจะเปิดในวันถัดไปเนาะ เพราะว่า patch มันจะเข้ามาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสาม จนถึงวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูวันก่อนนะ ไม่มีบอกเหรอ อยู่ว่าอยู่ด้านล่าง โอเค อยู่ด้านล่างเนาะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ก็คือเป็นวันสุดท้ายของตู้ limit รายวันพอดี เออ ใช่ใช่ วันสุดท้ายของตู้ limit รายวันพอดีเลย เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องย่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านสรุปก่อน แล้วค่อยมาพูดถึงว่าผมรู้สึกยังไงกับบทนี้แล้วกัน เออ หลังจากคดีเหตุการณ์ที่ยานท่าข้าหลวงได้จมลงไปสู่ทะเลเนาะ ซึ่งในเหตุการณ์นั้นมันก็มีคนสูญหายกันเยอะมาก แล้วตัวเอกก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเอกอ่ะมันไม่ได้สูญหายเนาะ ตัวเอกแซงว่าเป็นบุคคลสูญหาย และแน่นอนว่าตัวเอกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าในท้ายตอน ในท้ายตอนบทที่แล้ว ตัวเอกรู้ว่าลูลุสจะลงมือยังไงกับบริเตเนียในขั้นต่อไป ใช่ไหม เขาก็เลยตัดสินใจได้ว่าต้องทำแบบนี้เพื่ออนาคตที่เขาต้องการในอนาคต เออหมายถึงอนาคตที่เขาต้องการนั่นแหละ เออ แค่นั้นแหละ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องพฤติกรรมแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ย่อหน้าที่สองเนี่ยคือ อีกด้านหนึ่ง ลูลุส หรือ ซีโร่เนี่ย เขาได้สั่งให้กลุ่มภาคีอัศวินดำเนี่ย กับชาวญี่ปุ่นทุกคนใน Area สิบเอ็ด เนี่ย เข้าร่วมเขตพิเศษญี่ปุ่น อ่า ซึ่งแน่นอนว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ในขณะเดียวกันเขาก็ได้อ่าน พฤติกรรมล่วงหน้าของดีเซลที่ แซงว่าได้ทำการ สูญหายไปอ่ะหมายถึงแซงว่าเป็นบุคคลสูญหาย ว่าเขาจะลงมือยังไงต่อไป ก็เลยเตรียมแผนรับมือไว้แล้ว ก็คือ เหมือน ดีเซลทำเพื่อซีโร่และซีโร่ก็เตรียมแผนรับมือกับดีเซลไว้ว่าดีเซลอาจจะเล่นแผนนี้เพื่อช่วยเขาก็ได้ อ่ะอันนี้คือในความคิดเห็นของผมนะ และแล้วก็มาถึงวันเปิดเขตพิเศษญี่ปุ่น ที่จะตั้งขึ้นในชิซุโอกะนะครับ ซึ่งคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยมีจำนวนถึง หนึ่งล้านคน ชาวญี่ปุ่น หนึ่งล้านคน ก็ถ้าเกิดเราอ่านสรุปโดยย่อแล้วเนี่ย แสดงว่าตัวอนิเมะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวบทในเกมอ่ะ น่าจะอ้างอิงจากอนิเมะตอนที่แปดของ อาร์ ทู แต่ถ้าเกิดเราดูจากตู้กาชาเนี่ย ดูยังไงก็ถึงบทที่เก้า เพราะว่ามันมีตัวละครกาชาในครั้งเนี้ยเป็นนักบินสองคนด้วยกัน ก็คือตัวขององค์ชายชไนเซลสี่ดาว คิงไท ซึ่งองค์ชายชไนเซลอ่ะจะมีบทบาทในบทที่เก้า ก็คือตอนงานมั่นขององค์ฮ่องเต้กับองค์ชายโอดิซุสที่เป็นตัวสามดาวนะ องค์ชายโอดิเซอุส องค์โอดิซุส แล้วแต่คนจะเรียกนะ แต่ผมขอเรียกโอดิซุสละกัน เออ โอดิซุสเนี่ยเป็นนักบินประเภทม้า ประเภทจู่โจม ก็คือไนท์ไทอะแหละ แต่บ้านเราเนี่ยเรียกว่าม้าเนาะ ก็จะเรียกว่าม้าแล้วกัน โอเค ก็เป็นตัวผลิตแต้ม อารมณ์ประมาณนั้น ถ้าเกิดถามว่าตู้นี้น่าสุ่มไหม สำหรับราชวงศ์อาจจะต้องสุ่มหา เพราะว่าตอนในปัจจุบันเนี่ยมันมี challenge event เกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ด้วย ซึ่งกลุ่มเชื้อพระวงศ์เนี่ยเป็น challenge ที่เล่นยากที่สุด เพราะว่ามันขาดหลายปัจจัยมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวแจกแต้ม จริงๆมีแล้วตัวแจกแต้มคือนานารีเจ้าสาว แต่มันยังไม่เพียงพอ มันยังขาดตัวผลิตแต้ม ขาดตัวป้องกัน ซึ่งตัวป้องกันตอนเนี้ยที่ช่วยเชื้อพระวงศ์ได้ก็มีแต่เจเรเมียเบิร์ดเดย์อ่ะ ตัวป้องกันไม่มีเลย ตัวป้องกันไม่มีเลยดีกว่า ยกเว้นจะหาพวกไอ้กลุ่ม เมสทูนเนี่ย เมสทูนก็จะมีอะไรอ่ะ มีเออร์รอย มีดอต้าอุปถัมภ์ มีตัวของตัวเอกลาตีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ยังไม่พออยู่ดี เออ องค์ชายชไนเซลคิงไทก็น่าจะเป็นตัว buff อาจจะเป็นตัวลด cost ของกลุ่มเชื้อพระวงศ์บริเตเนียหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับราชวงศ์บริเตเนียเป็นหลักอะนะ เพราะว่าเรามีร่างชไนเซลที่เป็นแว่นที่ลด cost กองทัพบริเตเนียไปแล้วอะ ถ้าเกิดจะลดแค่ว่าไม่ไม่ดิ ไอ้ร่างแว่นน่ะมันลดทั้งหมดของกองทัพบริเตเนียสองแต้ม ร่างเนี้ยอาจจะลด cost เยอะกว่านั้น สมมุตินะ สมมุติเฉยๆอาจจะมีอะไรโหดกว่าคานอนไหม คานอนเนี่ยแจกแต้มเริ่มต้นสี่สิบแต้มอ่ะ แต่แจกแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวจริงๆ ไม่ใช่แบบเจเรเมียที่ลงมาแล้วแจกแต้มเลยไม่ใช่นะ เออ ส่วนองค์ชายโอดิซุสก็ อืม ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะจำไม่ได้นะ องค์ชายโอดิซุสนี่โผล่มาบ่อยอยู่นะ ในอนิเมะ ไม่ว่าจะเป็นตอนคดีแบลลิบิเลียน ที่ ไอ้พวกขุนนางเนี่ย ก็เล่นเล้าให้ตัวองค์ชายโอดิซุสเนี่ย ไปแก้ปัญหาที่ Area สิบเอ็ด แต่ฉากนั้นเนี่ย เราก็เห็นอยู่ว่าองค์ชายโอดิซุสเนี่ยไม่กล้าเอารับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วตัวองค์ชายชเนเซลเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเป็นคนจัดการเอง ก็เลยรีบโยนงานให้เลย อันนี้คือบทที่ผมจำได้นะ แล้วก็จะมีบทเด่นที่ทุกคนน่าจะจำได้เลยก็คือ ไปเป็นเจ้าบ่าวให้กับองค์ฮ่องเต้ เออ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำบทนี้ได้ แต่จริงๆแล้วองค์ชายโอดิซุสเนี่ยมีบทบาทใน spin-off อื่นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ผมจำได้นะ ก็จะมีแค่ภาค of the Reflection ที่เป็นเวอร์ชันมังงะ มันจะมีฉากที่ อ่ากลุ่มกินด้าไนท์เขากรี๊ดองค์ชายโอดิซุสผ่านทางทีวี คือองค์ชายโอดิซุสส่วนใหญ่อะ แกจะเป็นงานพวกออกทีวีส่วนใหญ่อะนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาคงานต่างๆ หรือว่างานออกสื่อทางทีวีอะไรอย่างเงี้ย เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรสักอย่างด้วยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราก็เห็นถามว่าองค์ชายโอดิซุสเคยออกอีเวนต์อะไรในเกมไหม มีอีเวนต์ขุมกำลังของแนวเปล่า ที่น่าจะผ่านไปแล้วของ Global ก็เป็นเจ้าภาพของงานเปิดตัวหุ่นแนวเปล่านะ แล้วก็จะมีตอนอีเวนต์อ่า พักร้องของแนวเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเปล่าเนาะ เออ โอเค โดยส่วนตัวเนี่ย ผมมองว่า ตู้เนี้ยผมเฉยๆมาก คือไม่ได้ซีเรียสกับกลุ่มราชวงศ์บริเตเนียอะไรขนาดนั้น เพราะว่าราชวงศ์บริเตเนียถ้าผมจะเล่นจริงๆอ่ะ ผมก็เล่นลูรุชเอาอะไรแบบนี้ <laughs> สมมุตินะ หรือไม่ก็นานาลี่อะไรแบบนี้ เพราะว่าสองคนเนี้ยก็ถือว่าเป็นราชวงศ์เหมือนกัน แต่กลุ่มราชวงศ์ยังถือว่า ถ้าเอามาเล่น ตั้งทีมขำๆเล่นได้ แต่เอามาเล่นจริงจังไม่ได้ เพราะว่ามันยังเล่น ยังเล่นเอาผ่านไม่ได้อะมันต้องพึ่ง Mage Tool มาช่วยด้วย ซึ่งไอ้ Mage Tool ก็จะมีเจเรเม Birthday เนี่ยที่จะพอช่วยกลุ่มนี้ได้บ้าง เพราะว่า ไอ้เจเรเม Birthday มันมี skill เอื้ออำนวยกับเชื้อพระวงศ์บริเตเนียอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วถามว่า ตู้เนี้ยระหว่างเอาจริงๆ ถ้าเกิดจะให้ผมกดตู้นี้นะ ผมไปกดตู้ limit รายวันดีกว่าไหมไอ้ตู้เนี้ย เออ ซึ่งมันจะมีตู้วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะที่ผมสุ่มหาซีโร่คางเงโร่กับคาเรอินเดีย แล้วมันจะมาอีกในวันที่ สิบ ธันวาคม เออ ก็รอสุ่มวันนั้นดีกว่า หลายคนถามว่าเอาแล้วไม่เก็บเพชรสุ่มวันคริสต์มาสเหรอ อ่าวันคริสต์มาสดูอีกทีค่อยว่ากันมันเป็นเรื่องอนาคต เอาเรื่องในปัจจุบันให้ได้ก่อนเออ มันเป็นเรื่องอนาคตแล้วเนาะไหนจะมีเรื่องเกี่ยวกับ อีเวนท์ที่เราจะมาลุ้นในเดือนนี้ด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆมีอีเวนต์ตีบอสกิลเออเราพูดถึงอีเวนต์ตีบอสกิลใช่ไหม เรามาพูดถึงว่าในร้าน guild shop มันจะมีอะไรอัปเดตมั่งใน patch นี้มันจะมีหุ่นใหม่ให้เราแลกครับก็คือมาดารา ฮาเบเกอร์ฟอร์นะครับแต่ว่าเห็นในกลุ่มเรียกว่ามาดารามาทูนะ ซึ่งเดี๋ยวดูข้อมูลทีว่าใช่หรือเปล่าวะ อันนี้มีบอกไหมไม่มีแล้วเออ เหมือนไม่มีแล้วมั้งโอเคไม่มีแล้ว อันนี้อัปเดตหุ่นเออ อันนี้เกี่ยวกับ นักบินกับหุ่นยนต์ที่โดนปรับ status เนอะเออ หลายคนเพิ่งหลายอันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีหลายคนปรับ status ไปแล้วอย่างเช่นตัวจีโน่เนี่ย จีโน่รู้สึกว่าผลิตแต้มเร็วกว่าเดิมป่ะ เออผลิตคอร์สแล้วก็ลดลดค่าคอร์สของแนวบราวเยอะขึ้นกว่าเดิมใช่ อันเนี้ยปรับ status ครับ ก็คือจะยิงแรงกว่าเดิมอ่ะ ปรับ status defense AGI DEX ไหนดูดิ DEX เท่าไหร่วะ ฮะ อ๋อไม่ใช่ DEX ข้างบนสี่ร้อยโอเค แต่ว่ายิงระยะไกลถือว่ายิงพันสี่ก็ยังช้าอยู่ดีนะพันสี่ถือว่าช้า บิสมาร์ปรับ status นะครับ ส่วน skill ที่หนึ่ง skill skill ไหนวะอ๋อ skill ที่หนึ่งไอที่ปลด stealth ใช่ไหม ปลด stealth น่าจะดีกว่าเดิมมั้ง เดี๋ยวรายละเอียดผมค่อยไปดูอีกทีนะจิงูสะเนี่ยน่าจะฮิวเร็วกว่าเดิมแล้วก็ปรับ interval ใช่ interval เนี่ยก็คือไอที่ทำให้ ออกตัวเร็วขึ้น หกร้อยห้านี่คือเร็วมากเลยนะฮิวเร็วมาก ฮิวระยะประชิดเร็วมากชิงเคอร์ปรับ status ให้ ให้ค่าโจมตีระยะไกลประชิดสูงขึ้นป่ะ ตั้ง หนึ่งพัน เลยนะเวลเก้าสิบเก้าโอ้โห เรียกได้ว่ามีตัวเดียวคือเอามาเล่นทั้งประชิดระยะไกลได้เล่นชิงเคอร์ได้สนุกเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ชิงเคอร์ดิเฉินหู่เออเฉินหู่ แต่ว่ามันยังมี skill ไอ้ skill นั้นมันยังไม่ได้แก้ใช่ไหมไอ้ skill ลดเลือดทุก ทุกครั้งที่ออก action อ่ะเออ แย่เลย แล้วก็มีมีองค์ฮ่องเต้องค์ฮ่องเต้ปรับอะไรอ่ะ ปรับค่าระยะไกล แล้วก็ interval ระยะไกลเท่าไหร่วะ โอ้ฮิวพันฮิวตั้งหนึ่งพันเลยเหรอ แล้วก็ interval เก้าร้อยหกสิบสอง ก็ยังถือว่าฮิวฮิวนิดฮิวเร็วนิดนึง แต่ไม่เร็วมาก ไม่เร็วมาก เออ skill ลด cost เยอะขึ้นกว่าเดิม เยอะไอกลุ่มสหพันธ์จีนใช่ไหม กลุ่มสหพันธ์จีน อ่ะ แล้วก็มีปรับ skill หนึ่งให้เพิ่ม max เอช พี มากขึ้นป่ะ เออ น่าจะใช่ องค์ชายชนายเซลสี่ดาวป่ะ องค์ชายชนายเซลสี่ดาวตัวเก่า skill แรกเพิ่มพลังโจมตีให้ ทั่วทั้ง map เยอะขึ้น อ่ะ แล้วก็มี skill ลด cost ให้กับกลุ่มขุมกำลังในไอ้ขุมกำลัง อ่า กองทัพบริเตเนีย ก็คือไอ้ที่เป็นบริเตเนียทั้งหลายรวมหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์บริเตเนีย กิด้าไนท์อะไรพวกเนี้ยได้หมด เออ ก็คือลด cost ได้เยอะขึ้น อ่ะ ไอ้ทิสตันที่เป็นอาวุธประชิดอ่ะ มีทั้งไม่ตาย fix damage แล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ จากปกติไม่มีนะ ผมจำได้ไม่มี ก็ถือว่าดีนะ เอามาให้จีโน่ขับนี่คือเทพเลยตอนเนี้ย แล้วก็ปรับ status ให้ตีแรงกว่าเดิมป่ะ Attack สองร้อยแปดสิบ เออ ก็สูงกว่าเดิมหน่อยมั้ง ส่วนถ้าไม่ตายของไอตัวกาลาฮัก ปรับจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง โอ้โห เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และแน่นอนว่าถ้าไม่ตาย เอ๊ะ skill อ๋อหมายถึง skill นี้ใช่ไหม มีเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเติมใช่ป่ะ แต่ว่าผมไม่มีหุ่น ไม่มีหุ่นไอ้กาลาฮักก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มอะนะ แต่มันแต่ที่แน่ๆคือถ้าไม่ตายแรงขึ้นแน่ๆ เพราะว่าเพิ่ม fix damage อีกหนึ่งหมื่นน่ะ เออ แสดงว่ามีหุ่นเพิ่ม หุ่นที่โดนปรับมีกาลาฮักกับทิสตัน ส่วนน้ำบินมีมีกี่คนเนี่ย เดี๋ยวไปไปดูข้างบนแล้วกัน โอ้เยอะ เยอะเหลือเกิน นักบินมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคน เจ็ดคน เออ ที่โดนปรับมานะ แล้วก็มีหุ่นมัดาราใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ใช่ วันนี้เกี่ยวกับบั๊กไม่เกี่ยว นี่หุ่นมัดารามันจะมา ผมไม่แน่ใจว่าหุ่นมัดารา มันจะมาในวันที่แพทเข้ามาเลยไหม ก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนหลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสาม แล้วก็แต่อันเนี้ยบอกว่าไอหุ่นบอสกิลที่ผ่านมามันจะเข้าร้านบอสกิลตอน วันที่หนึ่งธันวาคม ตอนก็คือพอพอเป็นสี่ทุ่มสี่ทุ่มของวันที่สามสิบอ่ะ สามสิบพฤศจิพฤศจิกายนแล้วก็พอสี่ทุ่มปุ๊บของไทยอ่ะมันจะเป็นเที่ยงคืนของญี่ปุ่นใช่ป่ะมันก็จะขึ้นวันใหม่ไปเลยพอขึ้นวันใหม่ปุ๊บ ไอของร้านบอสกิลมันจะไม่ใช่บอสกิลดิ ของร้านเหรียญกิลสีม่วงอ่ะมันก็จะรีใช่ป่ะ แล้วก็จะมีไอ้นี่เข้ามาเลยนะครับก็คือมาดาราเข้ามาแต่ไม่แน่ใจนะว่ามาดาราเข้ามาเลยไหมก็คือในวันที่สามสิบ ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วอ่ะมาดาราเข้ามาเลยนะใน ในแพท ในแพทที่อัปเดตมา แต่คราวนี้มันบอกว่าหุ่นบอสกิลอ่ะมาตอน วันที่หนึ่งไงวันที่หนึ่งธันวาคม คิดไว้สองแบบแล้วกันว่ามาดาราเข้ามาพร้อมแพทเลยหรืออาจจะรอวันที่หนึ่งก็ได้ แต่ยังไงก็แลกอยู่แล้วแหละ น่าจะเหรียญประมาณ สามพัน เหรียญกิวม่วงเออ ก็โดยประมาณนะโอเค ได้เสียเกียร์อาร์ตคอยเพิ่มอีก สามสี่ แสนแพงนะแพงเราอยู่อาจจะเสียกล่องคิวเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่โดยส่วนตัวก็แลกอยู่แล้วล่ะหุ่นมาดาราแม่งเก่งตั้งแต่ร่างแรกอ่ะคิดเอาแล้วกัน โอเคสรุปโดยรวมแล้วกันนะว่า ตู้กาชามีสองคนด้วยกันก็คือมีองค์ชายเชเนเซลคินไทสี่ดาว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า คนนี้เขาจะ buff อะไรหรือจะ debuff อะไรนะครับ ส่วนองค์ชายโอดิซุสที่เป็น Knight type หรือว่าม้าเนี่ยเขาจะมาทรงแบบ buff buff อะไรให้กับกลุ่มเชื้อพระวงศ์หรือเปล่าก็น่าจะเป็นทรงนั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่พวกเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาจะ buff ให้ทั้งกลุ่มอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นกองทัพบริเตเนียหรือว่าเชื้อพระวงศ์ก็ตามอะไรแบบเนี้ยก็ต้องมาดูอีกทีนึง ส่วนในเรื่องบทที่ห้าก็เหมือนที่ผ่านมาครับก็คือมี login bonus เนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร แล้วก็มี อ่า ภารกิจแคมเปญเนาะแล้วก็มีการใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวนะครับ อ่ามีเพียงครึ่งเดียวแล้วก็จะเริ่มเริ่มไอเริ่มแคมเปญตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกาหลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสาม หมดเขตในวันที่สิบสี่ธันวาคมตอนบ่ายโมงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้เราก็ยังอยู่ในแคมเปญ ฉลองครบรอบเกม หนึ่งจุดห้า ปีอยู่นะ คือแคมเปญเนี่ยมันยาวมากอ่ะมันยาวจนถึง วันที่สิบสี่ ธันวาคมอ่ะ ก็คือเราสามารถฟาร์ม quest ประจำวันได้อยู่อ่ะเออ เราฟาร์มเอาเงินฟาร์มของได้อยู่แต่ว่าตั๋ว ตั๋วฟาร์มเนี่ยผมจะหมดเกลี้ยงอยู่แล้วอะ <laughs> เออแสดงว่าไอ้ ใครที่มา on มา on วันที่แปด ยี่สิบเก้ายังได้กำไรอยู่นะเพราะว่ามันยังได้สุ่มตู้ สุ่มตู้ร้อยห้าสิบอยู่อ่ะ เออยิง แต่ว่าไอ ไอ quest ไอ quest ที่เป็น แจกหุ่นน่ะ ผมไม่แน่ใจว่าทำทันไหม แต่ แต่ที่แน่ๆแจกหุ่นกาเวนเทนชูอ่ะ คือได้แน่ๆ แจกนักบินก็ได้ แต่ว่าของอย่างอื่นอาจจะแลกไม่ครบอะไรเงี้ย พวกปืน พวกตังอะไรเงี้ย เพราะว่าภารกิจแคมเปญมัน มันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ภารกิจแคมเปญมันเป็น quest รายวันใช่ไหม ซึ่งเราก็ต้องรอวันในแต่ละวันอีกทีนึงอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่าเนี่ย มันจะเป็นภารกิจรายวันใช่ป่ะ ซึ่งเราก็ทำ ทำทุกวันอ่ะ จนจะแลกครบหมดแล้วอ่ะ ของก็ประมาณนี้ อ่า เนี่ย ก็จะแลกครบหมดแล้วเนี่ย ผมแลกครบหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกราตรีกับกาเวนเทนชู ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ดูคลิปที่ผมเล่น Challenge Event ของ
人の形をした巨大兵器である以上、
Challenge ที่ห้า เออ
複雑な操縦を求められるのかと思ったが、
เออพูดถึง Challenge รู้สึกว่า
案外直感的に動かせる。
ทาง Global กำลังหัวร้อนอยู่เลยใช่ไหม Challenge Event
これなら難なく実用化できるだろう。
ผมบอกไว้เลยนะ Challenge Event หนึ่งอ่ะ มันแค่เริ่มต้น เดี๋ยวได้เจอ Challenge Event สองอ่ะ แล้วจะหนาว ผมบอกได้แค่นี้ เออ โอเค รายละเอียดแคมเปญก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับไอหุ่นมัดารา Mark ทู เนาะ หรือผมจะเรียกเป็นหุ่นมัดารา Heartbreaker Form เหมือนเดิมดีวะ เอาเป็นว่าจะอะไรก็ช่าง ยังไงเราก็ได้แลกมาใช้งานนะครับ นี่ทำให้ตายชื่อ Heartbreaker นะครับ ส่วน มันบอกว่าอาวุธ อาวุธสองแบบเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อีกทีหนึ่ง แต่ที่แน่ๆคืออะไร ไอหุ่นบอสกิลที่ผ่านมา มันจะอยู่ใน ร้านกิลด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แลนแอร์แขนม่วง อ่า หุ่นเนลิส คอสเตอร์ของเนลิสเนี่ย แล้วก็จะมี หุ่น หุ่นอีกหลายตัวที่ผมมองว่ามันดีทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกูเลนแขนม่วง สำหรับคนที่ไม่มีกูเลนเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ อุ้ย มีหลายเครื่องเลยอะไม่ว่าจะเป็นแซทเทอร์แลนบู อ่า บูบารอนก็ดี ที่ลงมาใช้ทำให้ตายได้เลย แซทเทอร์แลนบู อ่า ไอโพตอนก็ดีนะ ก็ลงมาแจกทำให้ตายได้เลยเหมือนกัน แถมลดคอให้กับเชื้อพระวงศ์ได้อีก โอ้ เรียกได้ว่าสุดติ่งจริงๆอ่ะ หุ่นบอสกิลแต่ละเครื่อง ถึงแม้ status ไม่ได้โหดจริง แต่ skill โหดนะครับ โอเค เอาเป็นว่ารายละเอียดก็คงมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกทีว่ารายละเอียด skill มันเป็นยังไงอะเนาะ แล้วในอีเวนต์ เออ จะว่าไปใน ในเนื้อเรื่องแคมเปญมันจะมีแจกหุ่นอะไรไหมวะ แต่มันไม่น่าจะมีอะ ยกเว้น เพราะว่าถ้าเกิดเราเดาจาก arena arena สัปดาห์หน้าอาจจะเป็น ตัวเพิ่มโบนัสเนี่ยอาจจะเป็นหุ่นบอสกิลที่ผ่านมาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเนื่องจากมีแค่ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่เพิ่มแต้มใช่ไหมวะ เออ เหมือน อาจจะเหมือนตอนบท ไอเชอรี่เมดว่ายน้ำกับอะไรนะ เชอรี่เมดว่ายน้ำแล้วก็ไอ ไม่ได้ดิเชอรี่เมดว่ายน้ำมันมีตัวหุ่น เอ็ม อาร์ วัน ไอ้นี่อยู่ เป็นตัว เป็นตัวแจกเนาะ มันก็เลยเพิ่มโบนัสให้ แล้วก็มีหุ่นบอสกิล มันต้องมีอะไรสักเครื่องหนึ่งแหละ ที่เป็นตัวแจกอะเนาะ คิดว่านะ แต่ผมไม่แน่ใจไง ยังไม่แน่ใจเฉยๆ เดี๋ยวค่อยมารู้อีกที โอเค ก็ อืม น่าจะมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลุ้น skill กันตอน patch มาแล้วกัน สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะฮะ สำหรับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ